ไปค่ะ เราไปแจกของให้ทีมงานเรากัน ของฝากจากฮ่องกงไปค่ะ เอาเมลอนจะมานั่งฝั่งนี้เหรอ ของฝาก หัวเราะ อันนี้ใครจอย อันนี้ลูก อันนี้ลูก ไอ้ยิ้มอะไรเหรอ หัวเราะ สวัสดีลูก ค่ะ จอยรับหน้าที่ไปนะจ๊ะ ทำได้แล้วลูก อาเมน อาลูกลูก อ่ะอันนี้ให้หนูนะลูกนะ น่าจะครบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อะต้น ไม่พลาดของเธอ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แมกเนตติดตู้เย็น เอาละค่ะ แจกครบแล้วนะ เดี๋ยวไปแจกทีมงานช่องอื่นต่อ